ย้อนกลับมาทางด้านตกพยา
สุดยอดนะ
คนเราเนี่ยนะ พอแก่เนี่ยสายตามันมาเห็นแสงไม่ได้ ไม่ใช่ว่า เอามาใส่เพราะว่าอยากให้แพ้แสงไฟเป็นต้อ แล้วเราแก่เนี่ยหนุ่มๆนี่เราเจ้าชู้มากๆเลย พอแก่ปั๊บเนี่ยสาวๆไม่ค่อยจะสน ต้องเล่นพระเครื่อง เอ้า ทำไมมันใหญ่เกินไปหรือ ไม่ใหญ่หรอก ยิ่งใหญ่เนี่ยสรรพคุณยิ่งเยอะเนี่ยจะบอกให้ <coughs> เดี๋ยวเราขอวางก่อน
ทำไรเนี่ย
องค์นี้นี่ คงกระพันชาตรีเนี่ย
รุ่นใหญ่เนี่ย
องค์นี้เนี่ยนักเมตตาเนี่ย จำไว้นะ องค์นี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วมาใส่อยู่เฉยๆ เดินไปไหนเนี่ยใครก็อยากจะมีเรื่องตลอดไม่อยากมีหรอกหนักพระ เราเนี่ยเป็นคนแก่แล้วเราต้อง ลงหลังเนี่ยมันก็แย่ไปหมด
ถ่ายลงไปพี่เอดู
เฮ้ยอายตัวเองเว้ย <coughs> เนี่ย คนมันน่ารักอะเนาะ กระเป๋าพระยังเป็นคิตตี้เลยอะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว ฮะ เนี่ย
แล้ว
ใหญ่มาก
คุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
มอบรางวัลกับทองหยอด
<coughs> ต้องอาราธนาหลวงพ่อซะก่อน ไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวองค์นี้องค์สุดยอด <coughs> สาธุโอมพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
มาแล้วครับเกสร
ขอให้ชีวิต
โอ้ โห
ตายแล้ว ตายแล้ว ปาฏิหาริย์มีจริงนะ นี่พอแค่ก้มลงกราบนะ เหมือนมีลมผ่านหลังไปแวบ แสดงว่าของเริ่มเข้าแล้ว
เอามาไหมเนี่ย
เราต้องก้มอีกสักทีหนึ่งต้องไหว้สักครั้งหนึ่งแหมรู้สึกขนลุกเลย <laughs> อ้าวอะไรวะ
มาบ้าน
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะ
อุ้ยเดี๋ยวลุงไม่ต้องตกใจจ้ะคนดี
ไอ้ลูก
คนดีจ้ะลุงไม่ต้อง
เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนู
จ้า
พระกู
อะไร
เฮ้ยลุกลุกขึ้น
ฮะ
ลุก
โอ้ตายแล้วพระมาอยู่กันเป็นฝูงเชียว
เฮ้ย
ขอโทษจ้ะสาธุ
โอ้ไม่ได้เรื่องเลย ตายแล้วหลวงพ่อตายแล้วลงหมดแล้ว
ขอโทษจ้ะขอโทษอุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยว จะมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่อง
มาถูกบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกบ้านหลังนี้ด้วย
มีเรื่องมีเรื่อง มีเรื่องมีเรื่องแน่มีเรื่องแน่ เฮ้ยฝากเปิดกระเป๋าเก็บมา เดี๋ยวมีเรื่องมีเรื่องมาลงมาคุยลงมาคุยมีเรื่องอะไรฮะ
ขอโทษจ้าลุงใจเย็นก่อนหนูนี่เป็นคนดีจ้า
เฮ้ยรู้คนดีอ่ะแล้วเข้ามาในนี้รู้ป่ะฮะว่าตัวจะตายเนี่ยมันจะวายตาย
ก็แม่เคยสั่งเอาไว้ที่เดือดร้อนอ่ะให้มาที่บ้านหลังนี้เลยจ้า
ใครบอก
แม่เขาสั่งเอาไว้
แม่ไง
ให้มาที่บ้านหลังนี้เลย
เหรอ
จ้า
นี่ สาวๆสวยๆอย่างเงี้ย
จ้า
หนูไม่รู้เลยไงว่าบ้านเนี้ย บ้านพ่อไม้นะ
ก็พอจะรู้อยู่นะจ๊ะก็เลยตั้งใจวิ่งมาเลย
เหรอ
ใช่
เราสักครู่หนึ่ง
ลุงเป็นโรคอะไรปะจ๊ะ
ไม่อะจ๊ะ
เปล่าจ้ะดูไม่ค่อยปกติเลย
ลุงเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย ของฉันขึ้นแล้ว กวักสาวๆได้มาหนึ่งคนแล้ว ไม่ได้มีคนไล่ปั้มหรอก
เนี่ย
เห็นว่าเรารวย แล้วก็มีสมบัติมาตรฐาน ที่สำคัญเลยไอ้หล่อ หล่อ ก็น่าจะหล่อนะก็ถึงได้เข้ามา ไม่ได้ รออยู่ ดีนะที่รออยู่ถ้ารอไม่อยู่ต้องหายาวเลย นี่ ไม่ได้นะ ผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่หลงรักเราเพราะเห็นหน้าตาของเราอาจจะแก่มีหนวดนิดนึง ไม่ได้
วะ
จะต้องใช้มนต์คาถาในการที่จะรวบรวมทั้งหมด เอาไปใส่เขา
ลุงนี่เยอะจริงๆเว้ยคนเดียว
เขาเนี่ย
มาถูกบ้านพวกเนี่ย
จะได้หลงรักเราบ้าง ต้องใช้มนต์คาถามนต์เพลงที่เขาชื่นชอบ เพียง สาริกาลิ้นทอง ใส่กามเหม็นตัว หนูเข้ามาเนี่ยหนูรู้เปล่าว่าหนูเนี่ย
จ้า
กำลังจะโดนของใส่นะจ๊ะ
อะไรอะลุง
เรียกลุงอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยว เตรียมรับของไว้นะจ๊ะ
ต้องรับของด้วย
รอไว้ดี ยังจะมองจ้องเธอครั้งใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเดินวันนางมาตั้งแต่เกิดโทษทั้งบันเกิดที่เธอผู้เดียวอยากสัมผัสเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจหัวใจอยากให้เธอมาเดินข้าง
ตายแล้ว
เอาแล้วครับ
ฉันจะได้ผูกพันส่วนตัวสองคน
เฮ้ย
อ่อนแออ่อนแออ่อนแอ
เป็นเกาเหรอลุงหัวเข่ามีปัญหาปะเนี่ย
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนรักอินสตาแกรมเพราะอินสตาแกรมหรือเพอทุกโทร
ไม่มีโทรศัพท์จ้า เล่นไม่เป็นหรอกคนบ้านนอก
มีเฟซบุ๊กก็แถมจะโง่พี่ก็จะโง่เห็นหน้าเหมือนกันมีเฟซทำส่งเมลให้ฉันจะได้ผูกพันส่วนตัวสองคนออนแอออนแอออนแอ จะห่วงจะรักจะคอยดูแล
จ้า
จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ผิดลดลงจะไปเดือดร้อนตาย พกติดตัวไว้ตัวฉันใช่เลย
โอ้เวียนหัวว่ะ
พี่หูเท่านี้พี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแต่พี่จะไม่อยู่เฉย พี่ จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เกิดแม่วันหนึ่งเธอไม่มีพี่จะไม่มีใครมาเกาะ เฮ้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  เฮ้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  โอ้เอโอเอโอเอโอเอฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บเลยไปงอแป๊บมาเดินกุ๊บปั๊บทำบุญกับบ้านไหนหนอได้น้องขอกับแม่ก๋วยจั๊บฟ้าแลบฟ้าปิดผ้าหัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับ
โอ้เวียนหัวว่ะ
ฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บอยากรับพี่น้องเราแป๊บน้องแอบน้องจะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอยแค่แค่ไม่ต้องบอกใครพี่ลบลงเธอไปเดินลองตาย พกติดตัวไว้ตัวฉันใช่เลย พี่พูดทำไมพี่ก็จะแค่โอ้โหดูเขาทำครับถ้าเธอแถวพี่จะไม่อยู่เฉย แม่แต่จะไปพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณให้เชื่อใจพี่เถอะเรื่องวันหรือแบ่งพี่จะไม่มีใครมาขอ
จ้ะ โอ้โห โอ้โห
ได้ถ้าใครจะถามว่าเรามีเราถ้าฉันไม่เธอความจริงที่ฉันได้เธอฉันมีเพียงเธอไม่เคยมีใครโอ้ยไปบาตาตายอย่างนี้มาให้เกิดกันต้องผมไปทำอะไรไม่รู้จะ
เวียนหัวว่ะ
โอ้
เออดี เบาหวานขึ้นไปแล้วมั้ง ลงไงล่ะไหวไหมเนี่ย โอ้ ตายแล้ว ลืมสังเกตไปเลยว่าลุงคนนี้น่ะหน้าตาเหมือนกับ ผู้ชายที่อยู่ในรูปที่แม่สายเคยให้ไว้หรือเปล่าหน้าตาคุ้นๆเดี๋ยวดูให้แน่ใจก่อนถ้าหากไม่ใช่แสดงว่ามาถูกแล้ว ลุงจ๋า
เฮ้ย หนู เรียกลุงได้ไงเนี่ย
เอาจะให้เรียกอะไรเล่า
เรียกพี่ ได้ มา
พี่ก็พี่จ๋าพี่มายืนตรงนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ พี่ยืนตรงนี้จ้ะ ยืนทำหน้าหล่อๆยืนแบบทำตัวแบบปกติอะจ้ะ
อ๋อนี่พี่เป็นปกติเหรอ
ใช่จ้ะ ยืนตรงนี้เลยจ้ะ เดี๋ยว รอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวหนูหาของก่อนนะจ๊ะรอแป๊บนึง
ฮะ หาของอะไรจ๊ะ
อ๋อไม่มีอะไรจะหาของแม่ให้มา รอแป๊บรอแป๊บ
แม่มาเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ตายแล้วแม่มาจะมีอะไรล่ะ
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องดูให้แน่ใจก่อน
หญิง โอ้ย
ลุงยืนเฉยๆสิ
อ๋อ
โอ้โห จ้ะนั่นแหละ
เคไหม
คุ้นๆนะ ใช่ด้วยใช่ น่าจะใช่ คิ้วก็เหมือนตาก็เหมือน
ผู้หญิงคนนี้ ทำกิริยาแปลก
โอ้
ๆมองหน้าเรา แล้วก็ไปมองตูด
เหมือนก็เหมือน
มองหน้า แล้วก็ไปมองตูด หรือว่าหน้าเราจะเหมือนตูดวะ
โอ้ยลุงเหมือนเลยจ้า
ฮะ ไอ้หนูเหมือนตรงไหนวะ
เดี๋ยวลุงเข้าใจผิดแล้วจ้าไม่ใช่เหมือนอย่างนั้น
เอาเนาะ ไง
คือว่าลุงเนี่ยใช่ผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่าและลุงน่ะรู้จักผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่าจ๊ะ นี่จ้ะ
คนไหนนี่เหรอ
จ้ะลุง
ไม่ใช่
ลุงรู้จักใช่ไหมจ๊ะ ใช่แน่ๆเลย อยู่ที่แขนที่แขนแล้ว
เมื่อยกภาพขึ้นมาดู ออกพยาก็รู้ เรื่องหมด น้ำตาไหล หัวใจสลด
ดีใจจังเลย
น้ำตาพุ่งหยด หลั่งไหล เอามือจับ รับมาจู จำได้ ว่ารู้ สายใจ
ลุงรู้จักแม่สายแสดงว่าต้องใช่แน่ๆเลย
และแล้วท่านออกพญาครับก็รู้ความจริงแล้วครับ
จ๋า
ไปลูก
ถ้าลุงรู้จักแม่สายถ้าอย่างนั้นแสดงลุง ก็คือพ่อพญาเดชาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
พ่อ
ฮะ พ่อ
จ้า หนูชื่อเกสรเป็นลูกแม่สายจ้า
หนูลูกพ่อ
จ้า
ไม่รู้เรื่องไงลูกมึงเนี่ย หางงอกมาบานเลย
อุ้ยพ่อเข้าใจผิดนะจ้าเกสรเนี่ยเป็นแค่ลูกสะใภ้จ้ะพ่อ ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้เหรอ
จ้า
อ๋อหางเริ่มหดไปหน่อยเลย อ๋อเป็นลูกสะใภ้เหรอ
ใช่แล้วจ้า
เดี๋ยวแล้ว ไอ้ลูกของพ่อจริงๆนะใครเหรอลูกฮะ
ลูกชายของพ่อกับแม่สายน่ะก็คือพี่แผนที่อยู่บ้านพ่อพญาเดชาไงล่ะจ้า
เฮ้ยจริงเหรอลูก
ใช่แล้วจ้าเกสรได้ถามมาตลอดทางเลยโชคดีจังเลย
เกสร
จ้า
เจ้าเก็บลูกนี้ไว้ก่อน
จ้า
แล้วก็ห้ามบอกเรื่องนี้กับเจ้าแผน
ได้เลยจ้ะเกสรจะไม่บอกแต่ว่าเกสรน่ะอยากเจอพี่แผนกับพี่ผงจังเลย
ให้ถึงเวลาก่อน เจ้าแผนกับเจ้าผงไปในเมือง
จ๋าจ้า
ฮะอะไร
อ้าว พี่ผง
อ้าวมาไงอีหมาเล็ก
เกสร
เกสร
พี่เป็นไงบ้างคิดถึงอ่ะปล่อยฉันไว้บ้านนอกคนเดียวใจร้ายจริงเลย
มาไง
พี่แผนล่ะฉันมาหาพี่แผนพี่แผนอยู่ไหน
ไอ้พ่อ พ่อ
อะไร
เฮ้ยไอ้แผน
ทำไม
ไอ้แผนน่ะถูกทหารจับเข้าไปในเมืองแล้วพ่อ
ถูกจับตัว
ตำรวจอะตำรวจจับเข้าไป
ตายแล้ว ทำยังไงพ่อพี่แผนถูกจับตัว
เกสรอยู่นี่นะลูกไม่ต้องห่วงอยู่ที่บ้านพ่อจัดการเองของมาเร็ว
พี่แผน
ออกพญานิ่งเฉยไม่ได้ครับต้องรีบเดินทาง เขาจะไปช่วยเจ้า